สรุปประเด็นทองคำนะครับประจำวันที่ 5 เดือนกันยายนนักลงทุนครับตัวแนวต่างๆนั้นเรายังคงใช้แนวเดิมอยู่นะครับยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนให้เพราะอะไรมันยังรับอยู่รับไหวแต่ในวันนี้นั้นจะขอให้นักลงทุนนะโฟกัสไว้ที่ตัวเลข 3539.41 เมื่อสักครู่ในช่วงต้นไลฟ์สดเราได้มีการอธิบายบอกกับพี่ๆนักลงทุนไปว่าทองคำแม้ว่าจะยังเป็นเทรนหน้า buy นะแต่เมื่อวานที่ผ่านมาเขาได้ส่งสัญญาณบางอย่างเป็นการส่งสัญญาณแจ้งเตือนกับพี่ๆขา buy ว่าเวลาการขึ้นถ้าไม่มีข่าวมันจะเป็นการปรับตัวขึ้นสลับกับการลงอย่างช้าๆอันนี้คือกรณีไม่มีข่าวนะครับคือเป็นการขึ้นตามธรรมชาติได้ขึ้นได้แต่ถ้าเกิดว่าผมอยากจะลงเมื่อไหร่คุณจะเจอเหมือนกับเมื่อวานนี้เลยคือเป็นลักษณะของการลงแบบทุบอย่างแรงชนิดที่ว่าขา buy เอาจริงๆเมื่อวานนี้มีคนพอร์ตแตกเยอะเลยนะนักลงทุนแม้กระทั่งแค่ว่าทองลงแค่นี้เองประมาณ 5,000-6,000 จุดเทียบไม่ได้กับตอนที่เขาขึ้นมาเลย แต่ก็มีคนพอร์ตแตกเยอะครับดังนั้นหลังจากนี้นักลงทุนครับฟังผมไว้นิดนึงนะ คือทองเวลาขึ้นถ้าไม่มีข่าวจะขึ้นสลับลงมันจะขึ้นช้าแต่เวลาลงเนี่ยจะลงแรงมากดังนั้นขา buy ต้องไม่ประมาทและระวัง คำถามแล้วมันจะยังขึ้นต่อแน่ไหมคุณบริเวณจุดวัดกำลังกราฟเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ 3539.41 ในวันนี้ถ้าราคาทองเกิดการย่อตัวใดๆก็ตามแต่ถ้าไม่หลุด 3539.41 นั่นแปลว่านักลงทุนยังสามารถลุ้นได้ลุ้นในการปรับตัวขึ้นต่อเป้าในการขึ้นต่อยังให้ไว้เหมือนเดิมคือบริเวณยอดเดิมก่อนแล้วก็ไปที่ไฮใหม่3ตัวเลขตรงนี้แล้วถ้าถามว่ามันจะมาแน่เหรอคุณครับมันมาแน่ไม่ช้าก็เร็วถ้าราคาไม่หลุด3539แค่นั้นเอง แต่อย่างที่ว่าครับวันนี้เนี่ยเราจะเจอกับตัวเลขตัวใหญ่ซึ่งตัวเลขตัวใหญ่เนี่ยมันมีความรุนแรงระดับชนิดที่ว่าจะทำให้ทองคำเนี่ยไปตกที่โซนน้ำเงินก็ได้หรือจะทำให้ทองคำเนี่ยตกมาที่โซนน้ำเงินด้านล่างก็ได้ แต่การลงทุนเนี่ยในเมื่อมันมีความไม่แน่นอนสูงเราก็ต้องการความชัดเจนให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ผมก็ได้ทำการอธิบายแล้วว่าตอนนี้โครงสร้างเทรนหลักเข้าไปเทรนหน้า buy จริงครับแต่เดี๋ยวเจอตัวเลขที่มันมีโอกาสจะเป็นลบกับราคาทองนักลงทุนไม่ต้องเครียดหรือสับสนให้เราโฟกัสที่ตัวโซนน้ำเงินด้านล่าง จุด3539คือจุดวัดกำลังส่วนจุด3520กับ3497ตรงนี้คือจุดบังคับโครงสร้างเทรนมันคนละจุดกันครับคำว่าจุดบังคับโครงสร้างเทรนภาษาไทยหมายความว่าจะเป็นจุดที่ลงมายังไงก็ได้มีคนช้อน buy แน่ๆในบริเวณแถวนี้ดังนั้นตัวเลขคืนนี้โฟกัสแค่นี้ว่าถ้าทองลงมาไม่ถึงเดี๋ยวทองขึ้นถ้าทองลงมาถึงแต่ไม่ผ่านเดี๋ยวทองขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าทองลงทะลุไปได้อันนี้ไปรอสัปดาห์หน้าก่อนเขาจะฟื้นตัวให้แต่ว่าจะฟื้นตัวช้าแค่นั้นเองครับ ส่วนคนที่บอกว่าไม่มีของพี่อยากจะ buy รอ buy ตรงไหน วันนี้เหมือนเดิมกับที่แจ้งไว้เมื่อวานนี้ว่าขา buy อย่ารีบนะ ไม่จำเป็นต้องรีบเหมือนเดิม รอย่อถ้าใจร้อนให้ใกล้เคียงกับ 3539 ที่สุดค่อยกด buy 1ไม้ ถ้าจะ buy จัดเต็มหรือว่า buy ตามปกตินั้น มารอ buy ที่บริเวณโซนด้านล่างตรงนี้ครับ ส่วนโซนน้ำเงินด้านล่างตรงนี้ไม่ได้มีความสำคัญอะไร ถ้าทองลงได้ลึกขนาดนี้จริงๆ มันกลับหน้าเทรดแล้วนะครับ ตัวเลข Nonfarm ไม่มีความสามารถพอที่จะทำให้ทองลงมาถึงตรงนี้ ผมแค่ลืมลบแนวรับแค่นั้นเองนะครับ วันนี้ให้โฟกัสแค่โซนตรงนี้ด้านบน ถ้าขา buy เข้าใจตรงกัน รบกวนขอเลข 1 คนละ 1 ตัวนะครับ ทีนี้ขา sell บอกว่าคุณครับเมื่อสักครู่ได้เห็นคุณบอกว่าให้ขา buy เฝ้าระวังใช่ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นเขาเริ่มมีการฟื้นตัวทั้งหมดแล้ว ขา buy เฝ้าระวัง แต่ผมก็แจ้งกับขา sell ชัดเจนนะ ที่บอกกับขา buy ให้เฝ้าระวังเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันจะกลับหน้า sell คือทองยังไงก็กลับหน้า sell ไม่ได้ เจอตัวเลข Nonfarm payroll คืนนี้ทองก็กลับหน้า sell ไม่ได้ แต่ ที่แจ้งให้ขา buy ระวัง เพราะว่าทองมีโอกาสจะปรับฐานแค่นั้นเอง ปรับฐานก็คือย่อให้กับขา sell ได้บ้างนะครับ จะไม่ได้แบบย่อแรงชนิดที่ว่ากลับหน้า sell นะ ทีนี้ถามว่าถ้าย่อเนี่ยย่อเต็มที่คุณให้น้ำหนักประมาณไหน ผมให้น้ำหนักแค่ 3 ตัวเลขตัวนี้ก่อนสำหรับการย่อตัวเต็มที่แบบสุดๆเลยนะครับ ถ้ามากกว่านั้นอาจจะยังไม่ไหว แล้วคำถามต่อมาถ้าเกิดว่าผมติด sell ลึกๆเลย สิ่งที่ควรทำ2อย่าง 1 พิจารณาแบ่งคัดตัดขาดทุนหรือไม่ก็ 2 รอออกไม้แก้ที่ยอดเดิมหรือ 3 ตัวเลขด้านบนได้เลยครับนักทุน เพราะว่าถ้าหลังจบไลฟ์ไปแล้วเขาไม่ย่อให้นะ มันกลับแน่ๆ ตรงนี้ไม่ก็ด้านบน นะครับ แต่ก็ภาวนานะภาวนาให้เขากลับตัวลงบ้าง <laughs> เอาจริงนักทุนครับ ผมไม่ชอบหน้า buy ทุกคนรู้ใช่ไหมครับ ติดตามกันมานาน ผมเป็นคนที่ชอบเทรดหน้า buy มาก แต่สารภาพบาปเมื่อเช้าแอบไป sell มาเหมือนกัน นี่ไม่ได้พูดลอยๆ มีหลักฐาน sell แล้ว1ออเดอร์บริเวณแถวนี้เลยครับ แต่ว่าหย่อนไปหลอดน้อยๆนะฮะแค่ 0.01 <laughs> นะครับแม่พูดหน้า buy ดิบดีตัวเองกดเทรดหน้า sell ทำยังไงได้ ตลาดของเรามันเป็นตลาดของการเก็งกำไรครับ ถ้าเป็นพอร์ตหลักๆเดี๋ยวผมจะเทรดแต่หน้า buy แต่ถ้าพอร์ตเก็งกำไรผมแยกเงินไว้เรียบร้อยแล้ว ผมพร้อมจะจัดหน้า sell เหมือนกัน เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับทุกคนนะ โอเคครับ ทีนี้มาเสริมตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งครับว่าถ้าคนไม่มีของแล้วถ้าเกิดว่าทองขึ้นมาบริเวณตรงนี้คุณครับมันสามารถ sell ได้ใช่ไหมถ้าจะ sell แบบถือยาวไม่ได้ อันนี้ตอบได้เลยถือยาวไม่ได้ แต่ถ้าถามว่ามีคน sell บริเวณตรงนี้ใช่ไหมมีแน่ๆนะครับแต่ว่าเขาจะ sell ในลักษณะที่ว่าตั้งกำไรกันแค่ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 จุด ถ้าได้แถวนั้นอย่าลืมครับตั้งกันทุนให้เรียบร้อย และค่อยทำการเทรดนะทุกคน และนี่ก็คือการสรุปนะครับกับพี่ๆขา sell แล้วก็ขา buy ทั้งหมดในวันนี้ และเหมือนเดิมครับทุกท่าน เมื่อฟังแผนการที่ผมให้ไว้จบแล้ว เราไปดูแผนการจากทาง Trading View กันบ้างดีกว่า วันนี้นักวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์กันมาอย่างไรบ้าง ผมได้รวบรวมมาให้จาก 5 เทรดเดอร์เลยนะครับ คุณอัสลาน Global FX มองทองคำหน้า buy อยู่ คุณกรีมฮับมองว่าแนวโน้มหลักน่าจะยังลงนะ ตราบใดก็ตามที่ราคาทองเนี่ยมันยังต่ำกว่า 335 3553 ถึง 57 คนนี้มาแปลก คุณสเตดี้ฟันบอกว่า gold เนี่ยหรือว่าทองคำอยู่ในโหมด correction หรือว่าการปรับฐาน คาดว่าอาจจะลงก่อนละคุณเนี่ยในเร็วๆนี้เลย อุ้ยมีมองลง 2 คนแล้วนะ คุณโมซาฟารีนะฮะ มองว่าราคาทอง break trend line หลักแล้ว ถ้าหลุด 3471 ถึง 3436 อาจจะลงต่อ โอ้โห อันนี้ไกลไปนะ มองภาพใหญ่ไปหน่อย คุณพีคอัลฟามองว่าทองคำตอนนี้เป็น double top กับ lower high อุ้ย double top เหรอไหนมัน top ตรงไหนผมมีอยู่ top เดียวแล้วเนี่ย แล้วก็ lower high ที่เห็นจริงก็คือทองมีการชะลอกำลังนะ เริ่มยังไม่ทำ high ใหม่ตัวนี้มองได้ เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าความอ่อนแอชัดเจนเนี่ย หากไม่เบรกหลักถ้าสมมติว่ายืนเหนือ 3555 ไม่ได้ ทองอาจจะย่อตัว 3525 ก่อน แล้วก็ไหลไปที่ 3512 อู้มอง sell 3 คนแล้วนะครับเนี่ย คนสุดท้าย คุณบลูเซกยืนยันสัญญาณ exhaustion นะครับ และการปรับฐานกำลังดำเนินอยู่ คาดว่ามองลงเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยมีมองลง 4 คนเลยนะครับ สรุปส่วนใหญ่แล้วเทรดเดอร์จากทาง TradingView ที่เขาโพสต์บทความกันเอาไว้ในวันนี้ มองว่าเน้นฝั่ง sell นะฮะ มองว่าทองเริ่มจะมีการ correction หรือว่าปรับฐานมากกว่า โดยมองว่ามีโอกาสที่จะลงถึง 3525 ถึง 12 เลยอู้ก็คือโซนน้ำเงินของเราเนี่ยแหละครับ แสดงว่ามองเหมือนกันกับผมเลยครับ แต่นั่นถูกครับ อันนี้ผมพูดเน้นย้ำก่อนนะว่าต่อให้เราจะมีมุมมองคล้ายกัน หรือว่าเทรดเดอร์ทั้ง 4 ท่านนี้จะมองว่าทองมีโอกาสปรับฐานแล้ว แต่ด้วยความที่อิทธิพลมันเป็นเทรนหน้า buy นะ ดังนั้นใครอยากจะ sell เหมือนผมเนี่ย เมื่อกี้เปิดให้นักลงทุนดูไปแล้วหย่อนไปนิดเดียวครับ แค่ 0.01 เพราะอะไร ก็กลัวจะพลาดเหมือนกัน เพราะว่ามันคือการสวนเทรน ดังนั้นต้องคำนึงถึงความเสี่ยงตรงนี้ด้วย มาดูแผนการเทรดดีกว่า วายตายแล้วครับ แย้งผมเลยนะเนี่ยไม่ค่อยอยากให้เลยวันนี้ เทรดสั้น รอ sell เลยฮะ 3350 ถึง 57 ก็คือบริเวณตรงนี้เลย สามารถเข้า sell ได้ TP อยู่ตรงนี้ SL 3570 ด้านบนครับ ประมาณก่อนถึง high เดิม ถ้าเป็นการเทรดแบบสวิงรอเงื่อนไขก่อน ถ้าราคาไม่ผ่าน 3557 sell ได้เลย ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 33 3553 ครับ โอ้ย วันนี้เป็นอะไรเนี่ยรู้สึกสับสนตัวเลขเหลือเกิน ขออภัยนักลงทุนครับ ผมขอโทษทุกคนอีกครั้งหนึ่งจริงๆนะ พอดีแต่ก่อนเนี่ยเราก็เทรดทองคำกันอยู่แถวๆประมาณโซน 33 กว่าๆใช่ไหม ใครมันจะไปคิดว่าจะกลับมาที่ 3,500 เร็วขนาดนี้ บางทีแล้วปากผมมันก็เลยยังติดตัวเลข 3,300 กว่าอยู่ต้องขอโทษด้วยครับ อ่ะ เอาใหม่ ถ้าราคาไม่ผ่าน 3,557 รอ sell ได้ กรอบใหญ่กรอบใหญ่อันนี้ใหญ่ไปไม่ต้อง มาดูแผนเสริม scalping trade เล็กๆนะฮะ หากราคาลงมาทดสอบ 3,525 ถึง 30 ก็คือโซนตรงนี้นะครับ และมีแท่งเทียนกลับตัว buy สั้นๆขาขึ้น รอ buy ได้เลยครับ แล้วถ้าสมมุติว่า อ๋อไม่มีถ้าสมมติละ ถ้าเป็นการเทรดสั้นฝั่งรอ buy แสดงว่าเขาให้รอ buy ที่ 3,525 ก็โซนใกล้เคียงของผมของผมจะลึกกว่าเขานิดนึง แต่ก็ใกล้กัน ส่วนการประเมินความเสี่ยงนะครับ หากจะต้องเลือกฝั่งเนี่ย โอ้โห ฝั่ง sell มีน้ำหนักมากกว่าเลยวันนี้คุณขัดแย้งกับผมเลยนะเนี่ย คือผมมองว่าทองจะย่อได้นะ แต่ว่าถ้าเลือกน้ำหนักเนี่ย โดยภาพรวมนะ ก็ยังให้หน้า buy อยู่แต่คุณให้หน้า buy แล้วคุณ sell ทำไมเมื่อกี้ เออ นั่นสิครับ บางทีผมก็สับสนกับตัวเองเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่เอาใหม่ คือภาพใหญ่ๆ มันเป็นหน้า buy ทุกคนคงไม่เถียงกัน แต่ถ้าในระยะสั้น โอเค อ่ะ เรามองหน้า sell ประมาณนี้แล้วกันนะครับ <laughs> นะครับโอ้ยสับสนชีวิตเหมือนกันนะครับเนี่ยวันนี้เนี่ย พี่เชฟหนีบอกว่าได้ buy 3540 มาเมื่อเช้าจะถือต่อได้ใช่ไหมครับ ผมขอให้พี่หมีนะครับ ช่วยตั้งกันกำไรให้ผมหน่อยที่ 3543 แล้วกันถ้าอยากจะถือต่อ เพราะว่าตอนนี้ให้น้ำหนักเหมือนกันกับพวกเทรดเดอร์เหล่านี้เลย คือเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้แบบว่าเลิกชอบหน้า buy นะ คือชอบหน้า buy เหมือนเดิมจะรอ buy เหมือนกันแต่ให้น้ำหนักว่าทองมันมีโอกาสจะปรับฐานยังไงก็ไม่รู้ครับ ประกอบกับการที่ดัชนีหุ้นจะปรับตัวสูงขึ้น อ้าวคุณครับ แล้วถ้าเกิดทองไม่ปรับล่ะ ถ้าหลังจากจบไลฟ์ไปแล้วเนี่ย ทองมันอาจจะดีดขึ้นไปด้านบนเลย มันเกิดขึ้นได้ไหม มันก็เกิดขึ้นได้หมดละครับนักลงทุนคำพูดของเราเดี๋ยวมันก็ไม่ได้การันตีได้แบบ 100%แต่แค่ต้องรายงานตามเนื้อภาพที่เห็นอยู่ณขณะนี้ คือช่วงเวลา 8:40 น.ครับ พอจะเข้าใจกันอยู่นะฮะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้นี่คือผมเนี่ยไม่กล้ากดเทรดหน้า sell เลย เพราะดูแล้วชัดมากยังไงก็ขึ้นต่อแบบน้ำหนักสูงมาก ตลาดหุ้นก็ปรับตัวเทกระจาดลงมาแล้วราคาทองก็ขึ้น ปัจจัยมันมีพร้อมครับ แต่ตอนนี้นะปัจจัยที่ดันราคาทองคำขึ้นเนี่ยมันเริ่มหดหายไป เราก็เลยต้อง แจ้งกับนักลงทุนแบบนี้ ผมก็เลยโอเค ในเมื่อโอกาสมาแล้วผมก็ขอรับไว้แล้วกัน ก็ไป sell เอาไว้สักไม้หนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลยครับผม <laughs> พี่การหัวเราะชอบใจ ผมก็งงเหมือนกันฮะเช้านี้สับสนตัวเองนะ โอเคครับ เอาละนั่นจุดครับก็สรุปทอนจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่านั่นจะได้รับแนวโน้มนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกัน